ที่เหรอ
เพชรไปปิดไฟ
เออใช่
เข้าประตูแล้วปิดประตูอยู่ซ้ายมือ
แต่ข้างล่างนี่เย็นเนาะ
ครับข้างบนก็เย็นไม่เปิดแอร์
ข้างล่างเย็น โอ้โยมเล่นหนังมาตั้ง
โอ้ย
50-60 ปีแล้วมั้งเนี่ย
50 กว่า
50 กว่าปี
เกือบ 60จานนี่มันดูรางวัลนี่
อืม
ดูดิ เนี่ย
เยอะแยะไปหมดเลย
ผมได้รางวัลจากที่ คนอื่นไม่เคยได้อ่ะ
อืม
ไม่มีเคยได้นี่อย่างเงี้ยการหายเนี่ย การมองเห็นไหมเนี่ย
ประกาศเกียรติคุณรางวัล
บุคคล
ทรงเกียรติ บุคคลตัวอย่างแห่งปี
ตัวอย่าง มี
35นะตั้งแต่35ไหนเนี่ย
ใช่
นี่35
นี่ตุ๊กตาทองรับในหลวง
อ๋อนี่
เรื่องชู้
อ๋อ
ที่ทำความคุณงามความดีให้กับไทยรัฐ
ประกาศเกียรติคุณไทยรัฐ กำพลวัชรพลเจ้าของ
นี่ดารา นำเอเชียยอดเยี่ยม
อืม
แห่งประเทศแห่งเอเชีย นี่
อืม
กรุงศรีวิไลเห็นไหม
โอ้
ปี 1974
1974
ได้เรื่องทองอ่ะ
อืมอืม
เรื่องทอง แล้วรางวัลอะไรผมจำไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยมแสดงเยอะไม่ใช่นิดหน่อย
จำไม่ได้อ่ะ
500เรื่องมั้ง 500
แล้วไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่มีแล้วเนี่ยพวกอย่างเนี้ยไอ้พวกภาพวาดสมัยก่อนอย่างเงี้ยเนี่ยมันหาไม่ได้แล้ว
ไม่มี
ไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้วต่อไปจะมีค่านะไอ้พวกภาพพวกนี้ มันจะมีค่า
เพชรไอ้ที่ว่าคนอย่างนี้ก็มีด้วยที่